อ๋อเขาจะเข้าไปเหรอ
เออก็ดัดอยู่
อ๋อมาเห็นน้องพิมพ์พิมพ์ว่าพี่อ้อมริ้วจะเกี่ยวไลฟ์แล้วก็เลยเข้าไปพี่สาวเขาพี่สาวแฟนมาไง
แล้วก็ไม่เข้ามา อืม
พี่สาวแฟนมาด้วย
ก็เลยนั่งคุยกับเขาแล้วก็ลืมเวลาเลย เออ
พี่
อ๋อตอนสี่
อาจจะ
พี่กาซ่าเขาไปไหนเนี่ย
โมงนี่แหละไลฟ์ TikTok ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าวันไหนขี้เกียจก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้เนาะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเราไลฟ์ TikTok แล้วเราจะได้อะไรวะ
ได้ความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
แต่ว่าวันนี้แม่เกียว
ได้ระบาย
ดึงคนได้ตั้งสองร้อยกว่านะ เท่าที่ผมเห็นล่าสุดสองร้อยหกสิบเจ็ดกว่าคนน่ะ
เออ เออหลังๆอ่ะสองร้อยกว่าช่วงสามร้อย
โอ้ย แม่แม่แม่เก่งนะ ปกติผมดึงได้แค่ประมาณกี่คนเอง เฉพาะเราเนี่ยสองสามคนเอง ไม่ต่างอะไรจาก YouTube เลย
ได้ระบายอารมณ์ไงเลยนะ
ใน YouTube อ่ะมันในใน
แล้วมีนะแล้วคนใน YouTube ก็มานะแม่น้องไผ่ในตะกร้าเราก็ว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนเขาไม่มาหาเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรเข้าไปได้ยินอะไรมาแล้วก็ไม่เข้าช่องเราเลยนะก็ปล่อยเขา ไม่จะ แก้ตัวนะแต่เขาไม่มาก็ไม่มาแต่ดันเข้ามาอยู่ใน TikTok นะมาหาเจ๊ไง
สวัสดีครับ
เออ
ว่าไงบ้าง
จำได้หมดเลยเหรอ
ว่าไงบ้างมาหาใครเอ่ย
อืม
พี่เพนไม่อยู่ครับ
เป็นไปแน่
ไปข้างนอก
อาจารย์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โกก็ไม่อยู่ครับ
อ้าวไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ครับผม
บ้านหน่อย
หายเลย
ว่ายังไงบ้าง
ให้ว่ายืมรถ
นี่อัดไว้วะเนี่ยไปอัดไว้บอกก็ไม่รู้
อ๋อ ใครเอ่ย
งั้นก็ออกนะ
เธอเล่นอัดไว้แล้วว่าหายไปไหนนี่
ออกก่อนแล้วกันนะ
พอดีพี่เพนไปธุระอยู่
อืมจะนอนสักนิดเหนื่อย
ด่วนไหม
โอเค พักผ่อนบ๊ายบ
เออแต่ว่าไปเป็น
บ๊ายบาย
าย
อ่า ลองโทรเลยลองโทรเลย
อัดไว้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย